ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จ ที่เคยนำเสนอแล้วนะครับว่าเป็นพระสมเด็จยุคต้นนะครับโดยลักษณะก็จะเป็นผงเกสรนะครับซึ่งผิวเนี่ยก็จะมีลักษณะถ้าใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับที่ผ่านการจับอะไรเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มนุ่มมากขึ้นนะครับถ้าใช้ไปมากๆก็คือจะนุ่มฟูนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นพระที่มีความสวยงามครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมีการทดสอบนะครับพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยนะครับด้วยเครื่องโรสนะครับซึ่งก่อนที่จะทดสอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะชมกันดูนะครับเปิดเผยนวัตกรรมนะครับว่า เรามีการพัฒนา โปรแกรมสำหรับตรวจองค์พระเนี่ยจากเหตุผลอะไรและโปรแกรมนะครับหรือแอปพลิเคชันที่มากับเครื่องเนี่ยนะครับเป็นแอปพลิเคชันอะไรนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกัน นะครับเครื่องที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็น อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ นะครับซึ่งในตัวเครื่องเนี่ยเขียนแล้วนะครับว่า ROHS นะครับ อาร์ โอ เอช เอส ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับตรวจสารปนเปื้อนนะครับซึ่งปกติจะใช้ในตรวจในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพัดลมไฟฟ้าตัวเล็กๆนะครับหรือที่จีนเนี่ยเขาก็มีการใช้ตรวจพวก บุหรี่ไฟฟ้าประมาณนี้ครับเพราะว่าจะตรวจว่ามีสารประหลอดหรือสารอื่นที่เป็นอันตรายเนี่ยปนเปื้อนหรือเปล่านะครับซึ่งศักยภาพเนี่ยสูงมากนะครับก่อนที่เราจะติดต่อไปที่ ลี่ซันที่เป็นผู้ดูแลนะครับผู้ผลิตเนี่ยตัวของ อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ เนี่ยเราก็ได้มีการเช็คสเปคต่างๆรายละเอียดซึ่งต้องบอกทุกท่านว่า ไม่มีเครื่องมือใดนะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจรับรองพระสมเด็จนะครับไม่มีเครื่องมือที่บอกเนี่ยต้องใช้เครื่องนี้ถึงจะตรวจได้ไม่มีนะครับในคู่มือเขาก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็เลยทำมาตรฐานนะครับกระบวนการ PSDAstandard ขึ้นมาโดยให้เครื่องมือเนี่ยเป็นหนึ่งอุปกรณ์เท่านั้นเองนะครับในการอ่านค่าบางค่าและเราก็จะมีเกณฑ์ที่มาดูว่าค่าที่เราต้องการเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงนั้นหรือไม่ก็บันทึกออกไปจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ตัวอื่นต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นความถ่วงจำเพาะหรือแม่เหล็กแรงสูงเราไม่เคยบอกเลยว่าต้องแม่เหล็กแรงสูงเท่านั้นถึงจะเรียกว่าเป็นพระสมเด็จที่ถูกต้องนะครับที่ได้มาตรฐานแม้แต่แม่เหล็กก็จะต้องมีการวัดด้วยว่ามากกว่า สี่พันห้าร้อย เกาเนี่ยแหละคือการสร้างมาตรฐานขึ้นมาแล้วเอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้ามาเป็นองค์ประกอบในการตรวจสอบ และนำค่ามาบันทึกผลหากอยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดในมาตรฐาน PSDAstandard เนี่ยก็ถึงจะใช้ได้นะครับซึ่งเครื่องนี้ ก็เป็นเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อตรวจสารปนเปื้อนแล้วก็มีแอปพลิเคชันมาให้นะครับเดี๋ยวจะไปชมกันแล้วที่เราเลือกตัว อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ ตัวนี้เนื่องจากว่ามันเหมือนโทรศัพท์มือถือครับก็คือพัฒนาในการเพิ่มเติมแอปพลิเคชันได้นะครับบางทีเนี่ย เรามีโทรศัพท์เหมือนกันบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่สามารถโหลดแอปได้ทำไมเครื่องนี้สามารถโหลดแอปเพิ่มได้อันนี้หลายท่านจะเข้าใจนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นโทรศัพท์เหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่ว่าทำไมเครื่องนี้สามารถทำฟังก์ชัน เอ ไอ ได้เยอะเลยทำไมเครื่องนี้ทำไม่ได้เพราะอีกเครื่องนึงเนี่ยเขาไปซื้อแอปมาได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็หลักการเดียวกันครับเหมือนกับโทรศัพท์ก็คือว่าเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่สามารถพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มเติมขึ้นมาได้โดยใช้นะครับศักยภาพของโรสเนี่ยซึ่งดีมากหัวอ่านอ่านได้เร็วมากและมีความแม่นยำสูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ นะครับทุกท่านดูนะครับ แอปพลิเคชันที่มีหรือโปรแกรมที่มีในเครื่องเนี่ยจะมีอยู่สามตัวด้วยกันถ้าเป็นรูปเขียวๆใบไม้เนี่ยจะเขียน อาร์ โอ เอช เอส ตัวนี้ก็คือมากับเครื่องนะครับเป็นตัวที่ใช้กระบวนการ roast ที่หลายท่านเนี่ยพยายามพูดถึงสเปคเครื่องนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็น roast ก็ใช้คู่มือตามนี้นะครับส่วนด้านขวาที่เป็นรูปอะตอมเนี่ยอันนี้คือเป็นเครื่องตรวจสอบความหนานะครับว่าถ้าเราตรวจโลหะที่มีการชุบทองนะครับจะมีความหนาความบางกี่ชั้นเนี่ยใช้เครื่องนี้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นตัวที่เราพัฒนาร่วมกันนะครับที่อาจารย์สุประชัยเนี่ยนะครับบินไปที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยไปคุยตรงนี้กับวิศวกรที่จีนนะครับ เพื่อนำศักยภาพเนี่ยของเครื่องนะครับที่สามารถอ่าน ตรวจสอบสารปนเปื้อนแบบโลดได้เนี่ยให้มาตรวจสอบในส่วนของพระผงนะครับแล้วก็พระโลหะต่างๆนะครับก็พัฒนาไปเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในเครื่องเนี่ยมีอยู่สามตัว แต่ว่าตัวที่เราจะอ่านตามคู่มือต่างๆก็จะเป็นตัวนี้ แล้วทางบริษัทเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเครื่องใดก็ตามนะไปบอกเขาบอกว่าจะมาตรวจพระเนี่ยโดยที่เราไม่พัฒนาเลยตามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็ตามนะเขาจะไม่รับรองให้นะครับว่าเครื่องนั้นสามารถทำได้นั้นอันนี้นะคือหลักการนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็จะมันจะต้องมีเกณฑ์ต่างๆเพื่อมา อ่านค่าและไปเทียบอีกทีหนึ่งในเกณฑ์ที่เรามีและใช้ทุกอุปกรณ์อันนี้ครับจึงทำเป็น standard แต่มาวันนี้เนี่ยมันมีตัวนี้ละที่ได้พัฒนาร่วมกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของโปรแกรมที่เป็น roast นะครับว่าเขาใช้งานกันยังไงนะครับ เราจะเปิดนะครับโปรแกรม roast นะครับ นะครับ อันนี้รอเครื่อง roast ทำงานนะครับ ซึ่งเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าเราใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับหลายท่านจะเห็นนะครับว่า นี่นะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ วัตถุจะอยู่ตรงนี้ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยเราต้อง calibrate ก้อนเงินก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มต้นนะครับเราก็จะ calibrate ก้อนเงินนะครับที่อยู่ทางซ้ายนะครับตรงนี้มุมนี้ นะครับแล้วก็ เพื่อ ก่อนที่เราจะ ดูส่วนอื่นนะครับก็ต้อง calibrate ตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ calibrate เรียบร้อยนะครับ ค่าของเงิน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเวลาตรวจสารปนเปื้อนเนี่ยมันจะมีตารางอยู่ด้านด้านข้างนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่นะครับ โครเมียมแคดเมียม ปรอทตะกั่วนะครับแล้วก็โบรมีนนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราจะดู นี่พระนะครับนางพญาที่เห็นเป็นลักษณะเปียกทองนะครับเราจะดูว่ามีสารปนเปื้อนไหมนะครับก็วางนะครับแล้วก็อยู่มุมนี้ อันนี้คือตรวจแบบโรสครับซึ่งเดี๋ยวลองดูครับว่าโรสเนี่ยนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวเวลาของโรสเนี่ยก็ไม่สามารถ ปรับแก้ได้นะครับตั้งไม่ได้ นะครับลองดูนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับ นี่นะครับ จะใช้ทั้งหมด สี่ร้อย วินาทีนะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือตัวเลขนะครับ อันนี้คือ ตรวจแบบโลดนะครับ ก็ไล่ลดไปแล้วครับ เหลือ สามร้อยเก้าสิบสี่ วินาทีก็คือเกือบ เจ็ด นาทีนะครับ นี่คืออันนี้คือโปรแกรมของเครื่องเองเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูตัวนี้ครับ ในเรื่องของนะครับธาตุที่ต้องเจอที่ผมได้แจ้งไปเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด นาที แล้วดูว่ามีสารปนเปื้อน แล้วดูแค่สี่ค่านี้เท่านั้น เพราะเนี่ยหลายท่านที่บอกว่า เครื่องต่างๆเนี่ยบางทีเขามีการตั้งมันอยู่ที่ต้นทางครับ อันนี้คือถ้าสำหรับตรวจที่เป็นโลดที่มากับเครื่องเนี่ยคือโปรแกรมนี้ครับ ดูแค่เท่านี้แหละ ว่ามีสารปนเปื้อนหรือไม่ อ่าคราวนี้ถ้าเป็นโลดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตรวจสารปนเปื้อนมาที่นี่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเกณฑ์ที่มีอยู่ครับว่าจะต้องไม่เกินนี้นะครับ และเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเนี่ย สี่ร้อย วินาทีเดี๋ยวต้องมาดูครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มากับเครื่องที่หลายคนพูดถึงนะครับ เอ๊ะ มันต้องกี่วินาทีนะครับ ถ้าเป็นอันนี้โปรแกรมนี้ก็คือ สี่ร้อย นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ครบ สี่ร้อย วิแล้วนะครับ ก็คือเรา ข้ามให้ดู อันนี้ก็คือตัวโลดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ นะครับ ก็คืออันนี้คือเกณฑ์นะครับ เขาก็ต้องมีเกณฑ์ของเขาเห็นไหมครับ พอทำเป็นโลดปุ๊บ ส่วนนี้คือตัวที่พบนะครับ ตัวที่พบ ก็พบว่าเนี่ยมีโครเมียมนะครับ อยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่เกินพัน เห็นไหมครับ มีแคดเมียม หกจุดหนึ่งสี่ ไม่เกินร้อย ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่พบ นะครับ ไม่พบปรอทนะครับ ไม่พบตะกั่วอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่พบตัว บี อาร์ อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คืออันเนี้ยแม้แต่เครื่องโลดเขาก็ยังต้องมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวของโลดคราวนี้ ด้วยอุปกรณ์ด้วยวัตถุเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะดูอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวขวามือก่อนนะครับ อันนี้คือตัวตรวจนะครับ ความหนาของการชุบ เราจะดูว่าตกลง พระที่เจอนะครับ ที่เป็นลักษณะนี้เนี่ย เป็น พระที่มีการชุบเป็นเก่าหรือเป็นใหม่เนี่ยดูได้ เพราะดูความลึกได้นะครับ เราเห็นแล้วว่าภาพของพระนางพญาที่เป็นลักษณะเปียกทองเนี่ยมาอยู่มุมนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องดูค่าครับว่าการชุบเนี่ยฐานเป็นทองแดงนะครับ แล้วถ้ามีทอง ตรงกลางก็คือนิกเกิลอย่างเงี้ยครับ แล้วดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปตามสูตรนี้แปลว่านี่คือชุบใหม่นะครับ เดี๋ยวดูตัวของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อ่าซึ่ง มันจะมีค่าอยู่ด้านล่างนี้ครับ ให้ดูมุมนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือ layer ก็คือชั้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะดูว่าทองคำเนี่ย มีไหมมีจริงไหมและถ้าพบนิกเกิลขั้นกลางอยู่ก่อนถึงทองแดงเนี่ยอันนี้คือชุบใหม่แน่นอนนะครับ โดยที่ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ไม่เยอะครับนะครับอันนี้อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นโปรแกรมนะครับที่มากับเครื่องอยู่แล้วนะครับอันนี้มากับเครื่องอยู่แล้วสองโปรแกรมนะครับเราก็เห็นได้ว่าเขาก็จะมีค่าพลังงานทองแดงในสูงนะครับแต่ว่าการตรวจการชุบเนี่ยทองแดงจะเป็นฐานนะครับและดูว่าพบ ทองกับนิกเกิลหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวบอกได้ว่าโลหะนี้นะครับเป็นชุบใหม่หรือเปล่า นะครับถ้า เป็นของเดิมแต่เดิมมาเนี่ยมันจะต้องไม่มีนิกเกิลขั้นกลางนี่นะครับอันนี้เป็นหลักการซึ่งตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยเราก็สามารถเปิดให้ท่านดูได้นะครับว่าที่ท่านเห็นเปียกทองเนี่ยเปียกทองจริงหรือว่าชุบใหม่มาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเราพบว่ามีทองจริงนะครับอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุด ศูนย์สามสาม ไมครอนอันนี้คือความหนานะครับไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม ไมครอนจากนั้นสิ่งที่เราพบชั้นที่สองครับ layer เราพบนิกเกิลบางๆครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก ไมครอนอันนี้ก็แปลว่าองค์นี้คือชุบใหม่ นะครับและนี่ก็คือ โปรแกรมนะครับที่วัดความลึกของแต่ละชั้นส่วนชั้นที่เป็นฐานคือทองแดงที่เหลือเยอะๆเนี่ย ตัวที่เป็นฐานนะครับเขาจะไม่ขึ้นค่าไว้ให้จะพูดถึงตัวที่อยู่ผิวบนทั้งหมดนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะมีโปรแกรมนะที่ทางเครื่องนะครับของลี่ซันเนี่ยเขาตั้งมาให้อยู่หลายประเภทการชุบอยู่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ดูชั้นของโลหะนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่มากับเครื่อง ส่วนโปรแกรมนะครับที่ทางอาจารย์สุวชัยนะครับบินไปเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับก็คือตัวตรงกลางนี่นะครับที่ไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม นี่นะครับก็คืออาจารย์สุภชัยเนี่ยบินไปนะครับกับวิศวกรจีนนะครับนี่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้เลยนะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีการปรับตั้งค่ากันคุยกันเพื่อพัฒนาตัวแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งครับเพื่อให้มาใช้กับเครื่องโรสเนี่ยได้นะครับ นี่ก็ดูกันนะครับแต่ละค่าซึ่งกราฟที่ท่านเห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับกราฟที่ตรวจพระสมเด็จที่จะขึ้นตรงนี้แล้วก็โค้งมานี้นี่ก็อยู่ที่การ test แต่ละค่านะครับทำการทดลองนะครับ แล้วก็มีนำตัวอย่างพระโลหะไปด้วยนะครับตอนนั้นกับทางวิศวกรที่จีนนะครับนี่ก็มีการดูผลพูดคุยกันกับค่าต่างๆนะครับเห็นไหมครับว่ากราฟที่เห็นเนี่ย อันเนี้ยทดลองนะครับหาค่าต่างๆเนี่ยมันจะคนละเรื่องกับกราฟที่เป็นกราฟปกติ ซึ่งอันเนี้ยคืออยู่ในช่วงที่มีการพัฒนานะครับสู่การหาโปรแกรมเฉพาะที่ใช้ในการตรวจนี้ซึ่งมันจะแตกต่างกับโปรแกรมที่ให้มาซึ่งเป็นโลนครับนี่ก็ต้องดูในแต่ละค่าว่าโอเคเจออะไรบ้างนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวคู่มือนิดนึงนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นของ รีซันกรุ๊ปโดยเฉพาะนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับที่พูดถึงความสามารถนะครับของ อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ นะครับที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ เอฟ Spectrometer นะครับ เขาจะพูดถึงศักยภาพและการทำงานนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องที่เป็นโลดก็จริงนะครับแต่ว่าถ้านะครับนำมาใช้นะครับในลักษณะของการทำ เอฟ อาร์ เอฟ Spectrometer เนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เป็น detail ดังต่อไปนี้นะครับ ว่าเครื่องนะครับจะ ใช้อะไรได้บ้างนะครับถ้าพูดถึงอันนี้เขาบอกว่าถ้านะครับใช้ในส่วนที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับไม่ได้พูดถึงตัวโลดนะครับก็จะสามารถในตรวจนะครับ ได้หลายอย่างนะครับแล้วก็มีตัวช่วงเวลาก็คือ measurement time นะครับที่ใช้ในการตรวจวัดเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่นะครับสิบถึงสามร้อยวินาทีนะครับ second นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับนี่นะครับ อันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สิบวินาทีถึงสามร้อยวินาทีนะครับที่เหลือก็จะอธิบายสเปคว่าใช้กี่โวลต์อะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็คือในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าความสามารถในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะแล้วก็เครื่องก็คือหน้าตานี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับซึ่งมันก็คือหน้าตานี่เปิดจากจอของเครื่องเองเลยนะครับก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับนี่นะครับก็คือเป็นนะครับตัวของ นะครับ อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ นะครับนี่นะครับอ่าคราวนี้ นี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับซึ่งคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมการตรวจในโปรแกรมที่พัฒนาคราวนี้นะครับอ่าองค์นี้นะครับที่เป็นพระเนื้อผงเดี๋ยวเราจะมาตรวจแล้วครับเข้าที่โปรแกรมกลางที่ไปพัฒนาด้วยกันนะครับกับทางที่วิศวกรนะครับ ของ อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ นะครับเห็นท่านจะเห็นได้ว่าเนี่ยก็คือสามแอปพลิเคชันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองตรวจสอบดูนะครับ ว่า จะ พบอะไรบ้างนะครับซึ่ง ต้องบอกว่านะครับเราก็จะมีเกณฑ์นะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับว่านี่นะครับ เกณฑ์ที่เราใช้นะครับในส่วนของ เครื่องที่เป็น นี่นะครับ Fluorescent เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ที่เป็นโลดนะครับซึ่งจริงๆปัจจุบันเนี่ยนะครับถือว่ามีความเสถียรมากแต่เราก็ยังทำเจ็ดจุดอยู่ท่านจะเห็นได้ว่าซิลิคอนเนี่ยต้องมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าไอ้มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแคลเซียมมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเหล็กจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเกณฑ์นะครับที่มีนะครับคราวนี้ก่อนที่จะตรวจนะครับเราก็ calibrate นะครับในส่วนของก้อนเงินก่อนนะครับ ด้วยเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะทำการนะครับทดสอบพระซึ่งทั้งหมดนะครับท่านจะเห็นได้ว่ามาตรฐาน PSDA Standard เราเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือหลักการเหมือนที่ท่านดูโปรแกรมของโรสเมื่อกี้เขาก็จะมีเกณฑ์ครับว่า ถ้าจะผ่านโรสจะต้องได้อะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้เราก็สอบตัวอย่างนะครับ ซึ่งนี่ก็คือพระสมเด็จนะครับที่เป็นยุคต้นเนี่ยได้ใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็สแกนดูนะครับซึ่งด้านข้างนี้นะครับจะเป็นธาตุทั้งหมดนะครับจะมีส่วนของนะครับ intensity นะครับที่เจอกับตัวของ content percent นะครับซึ่งประเด็นก็คือว่านะครับ เราก็จะมี จัดตัวที่เราใช้วัดซึ่งอันนี้เราเป็นเราก็ไปทำการ พัฒนาโปรแกรมร่วมกันมานั่นแหละนะครับในส่วนที่ เราสามารถเห็นสิ่งที่พบทั้งหมดนะครับที่อยู่ด้านนี้ท่านเห็นเป็นค่าทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดแต่ว่าเราก็ ดูนะครับในสัดส่วนที่มีค่านะครับไม่น้อยกว่าทศนิยมตำแหน่งที่สี่นะครับเดี๋ยวลองดูพร้อมกันนะครับ ซึ่งนี่นะครับ เวลาที่เราใช้นะครับก็คือยี่สิบวินาทีซึ่งเราใช้เวลาเท่ากับการวัดความหนาที่เครื่องมีมาอยู่แล้วแต่ว่าในสเปคที่ท่านได้เห็นนะครับ ของการเป็น เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ในเครื่องนี้เนี่ยก็คือสิบวิถึงสามร้อยวินาทีนะครับอ่า ท่านดูนะครับ อันนี้เราก็จะพบว่าแคลเซียมนะครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมากกว่าเกณฑ์นะครับแล้วก็มีซิลิคอนนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ในเกณฑ์นะครับ แล้วก็ มีเหล็กนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับก็คือไม่เกินเกณฑ์นะครับส่วนธาตุอื่นนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับมีนะครับแมงกานีสนะครับ แมกนีเซียมจริงๆพบนะครับ อันนี้คือพบในตารางนี้แต่ว่า น้อยกว่าทศนิยมตำแหน่งที่สี่นะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ไม่ได้ปรากฏไว้นะครับสตรอนเทียมมีนะครับ สแคนเดียมก็มีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม นะครับนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะมีมาเรื่อยครับเนี่ยโผล่มาปรากฏอ่านะครับมี พบทองแดงอยู่นะครับก็ไม่เยอะนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเดียวนะครับที่เจอนะครับอ่าจากนั้น นี่นะครับ พี บี ไม่เจอเลยนะครับแม้แต่ตัว intensity ก็ไม่เจอนะครับนะครับอ่าโมลิบดีนัม นะครับโมลิบดีนัมก็จะมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกแปดสี่สี่ อันนี้คือ intensity ที่พบนะครับแต่เนื่องจากว่าอันนี้คือเราไล่ทุกตัวที่ปรากฏนะครับเห็นไหมครับก็จะมีเป็นหลายๆธาตุนะครับที่ผมให้ดูนะครับ แต่ว่าเกณฑ์หลักๆเราใช้สามตัวนะครับซึ่งเราได้ทำเปรียบเทียบทดสอบมานานให้ท่านดูครับเนี่ยเจอเยอะ แน่นไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับทองไม่พบเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีธาตุอื่นอีกมากมายนะครับที่ปนอยู่ในดินนี่แหละแต่ว่าอันนี้ก็คือในส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันน้อยนะครับเราก็จะดูหลักๆชั้นอันนี้นะครับก็คือในส่วนของ เครื่องนะครับโปรแกรมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นตัวกลางนี่แหละที่พัฒนาซึ่งถ้าเป็นโรสนะครับใช้ สี่ร้อย วินาที ถ้าเป็นตรวจความหนาที่มากับเครื่องความลึกความบางอันนี้อยู่ที่ ยี่สิบ วิเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวที่เราตั้งในส่วนของการตรวจค่าซึ่งผมให้ดูในส่วนรายละเอียดของเครื่องไปแล้วที่เปิดให้ท่านดูเมื่อกี้ครับก็คือ ศักยภาพในการอ่านเนี่ยตั้งแต่ สิบ วินาทีเนี่ยใช้ได้เลยนะครับถึง สามร้อย วินาที อันนี้คือในส่วนของการใช้ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่มานำเสนอนะเพราะหลายท่านถาม ซึ่งจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะใช้ในการเปิดตัวในการตรวจพระโลหะ ก็จะอธิบายสเปคที่มีนะครับ จริงๆในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้าเราพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มได้ เครื่องนี้เพิ่มได้ครับ เราสามารถเพิ่มแอปพลิเคชันขึ้นได้อีกนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพค่อนข้างสูงนะครับ จริงๆแล้วตัววัดความลึกความหนาความบางเนี่ยในแต่ละชั้นเนี่ยมันสามารถพัฒนาได้มากขึ้นอีก จริงๆ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำดูแต่ละชั้นของผิวพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ หรือถ้าในอนาคตมีเครื่องมือนะครับที่มีศักยภาพมากกว่านี้ คือถ้าเครื่องนี้พัฒนาแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ที่จะทำเนี่ยมันสุดแล้วมันไปได้ไม่มากเนี่ยนะครับ ถ้ามีกำลังเราก็ต้องจำเป็นที่ต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่มาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเครื่องมือหนึ่งตัวเนี่ยไม่ใช่ตัวที่บอกทั้งหมด มันต้องมีองค์ประกอบอื่นอีก ถ้าเรามีเครื่องมือในการวัดองค์ประกอบอื่นได้อีกนะครับ เราก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่ายิ่งพระสมเด็จหนึ่งองค์เนี่ยผ่านกระบวนการมากที่สุด ความน่าเชื่อถือก็จะยิ่งมีสูงนะครับ แล้วแต่ละเครื่องมือแต่ละอุปกรณ์เราก็ต้องมีเกณฑ์ด้วยนั้นอันนี้มันคือหลักของการทำมาตรฐานนะครับ ซึ่งเชื่อว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรครับ ในไทยผมไม่ทราบ แต่ในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยเขาต้องดูนะครับ อย่างเช่นเขาดูเครื่องเนี่ยแค่เขาเห็นคำว่าโลดปุ๊บเนี่ยส่ายหัวอะไรบอกไม่ใช่ อันนี้ต้องตรวจโลหะ ตรวจสารปนเปื้อน ตรวจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พูดอย่างนั้นเลยไม่ใช่เอามาตรวจพระ แต่พอเราอธิบายเหตุผล เราอธิบายหลักการหรือโปรแกรมที่ใช้ อธิบายเรื่องมาตรฐาน PSDA Standard ที่ทำแล้วก็อธิบายเกณฑ์อันนี้ครับไปได้ เกิดความน่าเชื่อถือ อ๋อ มาพัฒนาแบบนี้นะ เราตั้งเกณฑ์แบบนี้ว่าทำไมต้องมีซิลิคอนประมาณนี้ทำไมต้องมีแคลเซียมประมาณนี้ เหล็กต้องไม่เกินนี้นะครับ เปรียบเทียบกับพระที่สร้างใหม่เป็นยังไงทำไมต้องมีเครื่องวัดความถ่วงจำเพาะ เพราะอะไรต้องมา support อีก แม้แต่เครื่องวัดความถ่วงจำเพาะนะครับ ก็มีความสำคัญ ใช้แม่เหล็กแรงสูงก็มีความสำคัญ แต่ถ้าเราเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ เหมือนอย่างมีบางคลิปบอกว่าไม่จำเป็นพระใหม่บางองค์แม่เหล็กก็ดูได้ใช่ครับ ถ้าพระใหม่องค์นั้นเนี่ยสร้างถูกพิธี หรืออิงตำราโบราณก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าเหล็กที่ใช้ครับพอมาตรวจอันนี้มันเกิน ซึ่งค่าที่เราตั้งเนี่ยมันไปใช้กับเครื่องอื่นก็ไม่ได้ เพราะอันนี้มันเป็นการตรวจหรือการที่เราไปพัฒนาระบบมา เพราะฉะนั้นถ้าท่านใช้เครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ทั่วไป ท่านก็ต้องไปดูว่าเขาใช้อะไร เขาใช้เกณฑ์ไหน ซึ่งในแต่ละท่านที่ทำไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรา เราทำพวกนี้ เราไม่ได้บอกแค่ว่าต้องพบอะไร แต่เราทำก็คือเราต้องมีเกณฑ์ดูว่าอยู่ในช่วงนี้หรือไม่นะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย อะไรที่ปลอมปนมาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับ เราก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างที่เรามีหลายกระบวนการเนี่ยมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราพยายามทำให้ ได้ดีที่สุดมาตรฐานให้มากที่สุดเกิดความเชื่อถือที่สุดและนี่ก็คือตัวของนวัตกรรมนะครับที่เป็นแอปพลิเคชันสามแอปพลิเคชันนะครับหรือสามโปรแกรมนะครับที่มีอยู่ในเครื่อง อี ดี เอ็กซ์ เครื่องนี้โดยที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าท่านดูคู่มือหลักๆมามันจะต้องใช้กับเครื่องโรสนะครับหรือใช้กับตัววัดความหนา ในการ เคลือบในการชุบของพระโลหะนะครับแต่ใน ความหนาของผิวผ้าผงเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับนี่แจ้งก่อนนะครับและเราก็มีการพัฒนาในส่วนที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ เอฟ สำหรับตรวจเฉพาะเลยนะครับที่เป็นพระผงและก็พระโลหะซึ่งในพระโลหะเนี่ยจะมีโหมดอื่นอีกนะครับที่ตรวจอีกอันนี้เราให้ท่านดูแค่นี้ซึ่งตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่เราก็พยายามพัฒนาให้ได้อุปกรณ์เครื่องมือที่ณวันนี้นะครับสำหรับ พี เอส ดี เอ เนี่ยณวันนี้คือดีที่สุดแต่ในวันข้างหน้าก็อาจจะมีอุปกรณ์ตัวอื่นที่ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ และถ้าเรามีกำลังนะครับแล้วก็หลายท่านเกิด เขาเรียกว่าแรงสนับสนุนดีนะครับก็ยินดีและท่านที่มานะครับเช่าชั่วโมงนะครับ ท่านก็สามารถใช้อุปกรณ์เลือกใช้ได้จะเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเรื่องของท่านแต่ถ้าเกิดทำตรวจเซอร์รับรองต้องใช้ครบและเราใช้เวลาด้วยนะครับเราเป็น เขาเรียกว่า ผู้ออกใบรับรองที่ใช้เวลาน่าจะนานที่สุดหลายท่านที่มาใช้บริการจะรู้เลยต้องทิ้งพระไว้อย่างน้อยนะครับสิบห้าวัน นะครับ และตอนนี้เนี่ยก็มีหลายท่านเนี่ยส่งพระเข้ามาเยอะมากนะครับก็ให้บริการเต็มที่นะครับซึ่งถ้าหากท่านใด เรียกว่าคิวที่นี่มาไม่ได้ท่านก็สามารถไปที่นะครับ พี ทู เอ็น ได้นะครับในมาเลเซียหรือที่เจ้าพระยา เจ พี วาย ที่พัทยาได้นะครับซึ่ง ในแต่ละเครื่องที่มีเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่ตั้งมาตรฐาน ในเครื่องนั้นๆอย่างน้อยที่สุดนะครับท่านบอกเอ๊ะบางที เราก็จะมีเกณฑ์ให้ครับ ว่าเกณฑ์ต้องเป็นเกณฑ์นี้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 นั่นนะคืออยู่ในขอบข่ายของเกณฑ์ที่ตั้งนะครับเพียงแต่ในส่วนของการพัฒนาก็พัฒนาไปนะครับต่อยอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ